โอเคครับสวัสดีผู้ชมด้วยนะวันนี้ก็อยู่กันในเกม Battlefield อีกแล้วอือกับคอนเทนต์ในวันนี้ไม่ใช่ปืนนะไม่ได้เกี่ยวกับปืนแต่เกี่ยวกับอาวุธ melee ในเกมนี้นะที่เราจะเล่นนี้เราจะเล่น melee อย่างเดียวเท่านั้นนะพวกของพวกนี้ โดยส่วนตัวผมจะเอาเป็นพวกเอ่ออาวุธที่มันตีพวกสองทีตายไปนะจะได้ง่ายๆแต่มีดก็ นั่นแหละชินชินเอาอะไรไปชินอาวุธตี
เออเอาอ่ามีด คุกคลิ
มีดอะไรคุกคี ที่เอาเป็นชาเวลเลยเอาเป็นขั้ว
ของ ผมเอา ผมเอามีดของอันนี้มิสกิไป
ที่จะเอาขั้วเป็นฟ้านะ
เกิดเอฟไหม
เราเราจะเป็นสายอะไร
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
หมอนะ
อ่าๆ ไปอะไรก็ได้แต่ห้ามใช้ปืนอ่ะ
โอเค โอเคนี่แต่ที่ถาม
ใช่ไงผมผมก็เลยถาม sniper ไหมเพราะมันจะได้ปามีดแต่มันจะไม่กด
ได้สองสายก็ได้สองสายก็ได้
เฮ้ยหรือว่าคนละสายคนละสายไหม
คนละสายเดี๋ยวพี่เป็น
จะได้มีหน้าที่
เดี๋ยวพี่เป็นเดี๋ยวพี่เป็น sniper นะ
ใช่พี่ปามีดแม่นผมปาไม่แม่น
โยโย่
ผมเรียก Corsair เป็นไอเนี้ย
เออตีลังกาหน่อยตีลังกา เฮ้ยนี่ที่ที่ที่ข้างบนโอ้โห
อือ
กระโดดลงมากระโดดลงมาอยู่
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อือ
เออฟันฟันซ้ำศพได้นี่
บอกเลย <laughs> วัยรุ่นเอฟเอฟ
หืมหืม
ไหวไหม
อือสะพายแร่ง
นี่พี่ชิชินวิ่งมาทันไหมกดมามาออกเทน
มาถึงละโอ้ คุณ
โอ้
ไป คนละหนึ่ง
ไอไอตัวลูกซองไอตัวลูกซองโอ้โห เอาลูกซอง
ไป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  มันไม่ซอส ไง
อือ
มีดปลา คนละสองคิวแล้วอ่ะพี่ดิว
ข้างบน ไม่ใช่ใช่ใช่ข้างบนเออข้างบน
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวว้า น้ำโอ้ยเชี่ยตกเลยสัตว์ ติด
พี่เอามีดปลาพี่หาย เอาเอามีดมาเอาเอาเพื่อนเรายิงร่วงมาแล้วครับ
โอ้
I like it cut, G.
อืม
เออเนี่ยขนาดที่พูดเหมือน ของไอ้พุ่มหญ้าพี่มันเป็นแบบเหมือนแบบอะไรอ่ะพวกป่าใบเชี่ยเชี่ยไม่เห็นมันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น มันมันไม่เห็น นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่ ไอ้เหี้ยหูมึง หูมึงลึงเหรอหูมึงลึงเหรออืมอืม
โหดร้าย
ว้ายเหี้ยเหี้ยตรงนี้
มันไม่เห็นมัน
ไอ้เหี้ยหลังหลังของหลังสวนเข้าบ้านปั๊บ
เออมีด
ห่วย
เดี๋ยวเอง
ไหนเบอร์อยู่วันนี้ พ่อมึงตายไอ้สัตว์
นี่ไอ้คน
มันเอาดาบไปปืนแทงผม
นี่ไง
สัตว์ ทุบไม่ได้ไอ้เหี้ยดาบปลายปืน
เราเราพี่ปานี่ชุบได้ไหมไม่ได้
ไม่รู้ดิแต่ผมจำได้ว่าผมเอาเมลีฟัน
เฮ้ย ไอ้ชิ้นมันมันต้องเออต้องเอามีดมีดปา
คนโดน เฮ้ย ต้อง มีปลา
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงฟัง
อ๋อ
นี่ไง
ไอ้
บอกเลยมีดเลยเรียกคอนเทนต์นี้โคตรสเปลเรียกพี่ปลาชินเป็นหมอด้วย
เฮ้ยหนุก หนุกดีว่ะเหี้ยหน้าหน้าแดงแม่กู
เฮ้ยมันเห็นพี่แล้วมันเห็นพี่เดี๋ยวพี่รอให้พี่รอให้
ฟันพี่กู
อื
ยิงพี่กูตัด
ม
เก็บกระสุนมาเก็บกระสุนเก็บกระสุน โอ้โอ้รถถัง อย่าไปอย่าไประวัง
พี่วิ่งไปเอาที่วิ่งได้
ผมว่ามีว่ะศพเพื่อนเราเต็มเลย
เฮ้ยหลังอุ้ยหลังหลังอยู่รถถังรถถัง เฮ้ยกู ที่ช็อตไม่ยิงกันในหนังเลยพี่ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ย
ไอพี่เจอ
อีผู้หญิงอีคุณผู้หญิงอีคุณผู้หญิง
นี่ไงตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ผู้หญิงอีเออ
พี่ชี้ชี้ไอ้ตรงนี้มีตรงนี้มีควัน
เข้าเข้าโบสถ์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 
นี่ไงปามีอีกตัว
โอ้ยไม่ได้เข้าแล้ว
นี่เออชินฟันมันที มันอยู่ข้างนอกมันวิ่งตามชินไปมันจะวิ่งตามชินไปมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนในในในควันที่เดิมที่มาให้ในตรงนี้
มาดิ
มัน
ชุบพ่อมึงเหรอ
เออ อีกตัวอีกตัวมันมันขึ้นไหมเฮ้ย ลบลบชินลบไปเลยลบไปเลยลบไป
วิ่งแล้ววิ่งผ่านไปแล้ววิ่งผ่านไปแล้ว วิ่งสวนกันเราอยู่ฟัน เออตาย
ฟัน ฟัน
ฟัน ฟัน
ที่คอนเทนต์นี้มันอยู่เลยวะชิน
ฟัน
ฟันเอออย่างเยอะเลย
โอ้ย
ชินโคตรเยอะเมื่อกี้เยอะ
เหี้ยคอนเทนต์โคตรมันอ่ะเฮ้ยมีหมอ
ไปจริงนะถ้าหมอเรามันไหลได้อะหมอมีควันไอ้หมอหมอนอนอยู่นะ
เออ
หมอนอนด้วยอยู่ จริงจริงในมุมมองพี่เมื่อกี้คือหมอมามันมองมันนอนอยู่ใกล้ๆกันอะแล้วมันไม่รู้อะเป็นเป็นคนสกินศัตรูกับทีมเรา แล้วหมอก็ไม่เห็นเลยแบบเรียกพอควันจางปุ๊บไอ้ไอ้ทีมฝั่งมันยิงยิงปั๊บเลย เกิดเลย
ผมไม่นะ เฮ้ยอีคุณผู้หญิง โอ้เอ้ยเดี๋ยวก่อนผมต้องเป็นหมอที่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวมา เอ้ย
เวยปตา
เอาชุบไม่ได้เลยออกมันมันทางไป เออวิ่งหัว เข้าหัว
เล่นเล่นอะไรด้วยดีกว่า
เออชิมมาเลยเออ ปลามี่นะครับปลามี่ ไอ้ตรงนั้นตรงนั้น
หน้าปะหน้าปะ เชี่ยพูดจะพูด มีดสไนเปอร์อ้าวนะเหี้ย
นี่ไง
อุ้ยอุ้ยตัวตะโกนไปอยู่ตัวตัว
มันมันมีสองตัวน่าจะมีสองตัวพี่ เฮ้ย
ไอ้เพื่อนไอ้ไม่ใช่เพื่อนนะไม่ใช่เพื่อนกู ยิงพี่อุ้ยเหี้ยมันออกมาจากโบสถ์เต็มเลย
เอ้ยลูกโม่มันสองนัดเออเออ
มีดสไนเปอร์
มีไฟเบอร์เออ มา
อืม Never die ล่ะ โคตรเหี้ยเลยโดนมีดโดนมีดชุบได้โดนปืนยิงชุบได้เอ้ยชุบโดนมีดชุบไม่ได้โดนปืนชุบได้
เฮ้ยมีไมค์เข้าอีกแล้ว
พี่ดักดักยาเนี่ยพี่ยาเนี่ยยาเนี่ย
นี่เอ้ามันฟันกูได้เออ
โอ้ย ออก
มันฟันกูได้
มันก็เป็นผู้ใช้อาวุธ melee เหมือนกันนะ
มันเอาไลออนไลออนอะไรสักอย่างเป็นดาบคล้ายๆมันดาบ
เหมือนดาบดาบตะวันตะวันออกกลาง
เออตอนออกกลาง
แล้วเสร็จแล้วผมหาไปวางในบ้านก่อนตรงนี้เลยป้าบ
ไม่เสียครับ
มาแล้วมา
เพื่อน
ต้องเนี่ยเลาะแปลงผักไปเนี่ยเฮ้ยนี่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 เอ้ยมี sniper โดนโดนโดนหกสิบหกสิบหกสิบเอ้ยโอ้ยโดนสองนัด
สวยเออวิ่ง
เออมีดมานี่ไงอุ้ยเหลือหนึ่งไอ้เหี้ยคนละศพว่ะ
ที่เมื่อกี้แม่งวิ่งกระโดดมาแล้วพี่ก็แบบกรึ๊กทีเดียวเลย
พี่ดิวรู้ป่ะเมื่อกี้มันวิ่งชาร์จผมอะผมจนตัว
ได้ยินเสียงเหมือนมีคนสไลด์ มีเสียงมีคนสไลด์นี่ไง
นี่ไงนอนดูดิดูเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านบ้านนี้บ้านนี้บ้าน
ชื่อเก่งปามีด
อ้อมอ้อมขวาป่ะอ้อมอ้อมนี่ป่ะอ้อม
ออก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 
อ้อมยิงคน
วิ่งเข้ามา
มีดเอ้ยเอามันดิเอ
อื ม
อตัดหนึ่งฟันซ้ำ
ยิงอยู่นั่นแหละ sniper นะ
อืมเหี้ยเอโอ้ยเพื่อนเราสแปมเอ็มวันแต่เฮ้ยมันราคาราคาราคา
นี่ไงยิงเพื่อนกู
มีด sniper เออ
ยิงเพื่อนกู
ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
บันไดมา
มันไม่มีนี่บ้านนี้ไม่มีต้องไปขึ้นจากฝั่งเพราะนั้น
เราต้องขึ้นสองอันก็ไปยิง
คิดว่ากูจะยอมแพ้เหรอฮะฮะฮะ
ยิงเข้ามา
Wir müssen das Ziel dort verteidigen. เปิดพลิกไฟแต่ไม่โวยกูตายก็ได้
นี่ไง
นี่มันรถถังแห่งความรักเดี๋ยวมึงหน้าพี่อ่ะกำลังวิ่งไปหา
โอ้ อืม
เฮ้ยโอ้
ทำได้แล้ว
ไปเลย
อือ
อ้ามึงอยู่กันเยอะใช่ไหมอยู่กันเยอะใช่ไหม
อ่า
เออสองตัว
สองตัว หายเลย อืม
กูไม่ได้แดกไงเนี่ยกูจะขับ
นี่ไงอือ
เอ้ยโดนยิงกด
อ้าวอุ้ยรอดรอดรอด
support อะเราซ่อมรถถังได้ใช่ปะเราก็ทำลายรถถังฝั่งศัตรูด้วยการใช้นี้ได้เข้าทีละสี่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 เงี้ย
จีเหรอไปจีมันนะทำเหมือนอ๋อ
เออ ปาได้อะ
มันก็เหมือนใน Battlefield ภาคของตัวตั้ง
ผมเอา ผมเอาแล้วไม้ที่เออแล้วผมก็ผมก็มีนะนอนก่อนเฮ้ยตายเอ้าไม่ดิวขวาง
นี่ไง
ไอ้ เฮ้ยนี่นี่นี่เขายัง
ในบ้านมีในบ้านมี
มีติดหลัง ใช่ไงใช่ไง
เอ้ยปามีพืชมันยิงมันพี่ไม่ได้มันเอาปืนพกไปอยู่อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างไปดิ
เออ อยู่ไหนอยู่ไหน ทำอะไรพี่กู
อืมชินอีกทีเดียวอีกทีเดียว
เฮ้ย ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ข้างล่างข้างล่าง หมอหมอไปหมอไปหมอ น้องได้มันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไอสัตว์หลังหักไปมีดปลา ไอ้เหี้ยไม่โดน มีดปลา sniper เอ้ยไม่ตายหกสิบกว่า โอ้โห โดนหกสิบสองเอ้ยเอามันดิเอามันดิ เออตัวอีกตัวอีกตัว
อืมปาไม่ได้โดน อ้า
ร้อยโดนเพื่อนเรายิง เฮ้ยมันมาอีกแล้ว เฮ้ยมาตรงเราพี่ลาก่อนพี่ดิวผมรักพี่
ได้
เอาเอาเอา
อ้าว ไปเลยหลังเราชิน อุ้ย
ถัง
เก้า damage เกินตีนะ damage เก้า
ไหน อู้เอาทำไมกูยังได้เป็นเครื่องบินต่อ
เออ
เดี๋ยวพี่จะออกไปด้านนอก
ถือว่ามัน ถือว่ามันได้ มันชินครับถือว่ามันมาก การใช้มีดปลาแล้วก็มีดไร้สับ มีความสุข
ปวด ขาเดียบ
I like it cut, G.